สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูเต้าฮวยมะม่วงค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะทำเมนูขนมหวานแต่ว่ายังคิดไม่ออกนะคะว่าจะทำเมนูอะไรดีก็ขอแนะนำเมนูนี้เลยล่ะค่ะเพราะว่าเวลาทานนะคะจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทีเดียวค่ะเพราะว่าจะได้กลิ่นหอมๆหวานๆของมะม่วงสุกค่ะรับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูเต้าฮวยมะม่วง มะม่วงสุก นมสดรสจืด นมข้นจืด น้ำเปล่า นมข้นหวาน ผงเจลาติน สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ผงวุ้น และสุดท้ายค่ะ กลิ่นมะลิ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่ทั่วๆไปค่ะ ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเมนูเต้าฮวยมะม่วงกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะเดี๋ยวอิงจะผสมส่วนผสมของเราก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าค่ะลงไป นมข้นจืดค่ะ นมสดค่ะ แล้วก็กลิ่นมะลินะคะใส่นิดหน่อยค่ะ ตามด้วยผงเจลาตินค่ะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ อิงก็จะคนนะคะให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เพื่อให้ผงเจลาตินของเรานะคะ พองตัวขึ้นค่ะ และเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะพักเอาไว้ครบแล้ว 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวอิงก็จะนำตัวนมข้นหวานนะคะมาใส่ค่ะ อันนี้จะเห็นว่ามันเยอะมากก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนมข้นหวานของเราก็ต้องเยอะนิดนึงค่ะ ค่ะ อิงก็จะคนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เปิดเตาได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ คนจนกว่าตัว นมของเรานะคะ จะเดือดค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ตัว นมสดของเรานะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะมีฟองแบบนี้นะคะ เราก็ช้อนออกเล็กน้อยนะคะ ระหว่างที่เราต้มอยู่นะคะ ก็ควรที่จะคนนะคะบ่อยๆค่ะ ค่ะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวหญิงก็จะนำไปกรองนะคะ1รอบค่ะ ค่ะที่เรากรองนะคะ ก็เพื่อที่จะให้พวกเศษต่างๆนะคะ ที่มันยังแบบไม่ละเอียดนะคะ กรองเพื่อให้เนื้อเนียนขึ้นนะคะ เวลาเรานำไปใส่พิมพ์ เต้าฮวยของเราจะได้แบบดูสวยงามน่ารับประทานค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนำตัวนมสดเต้าฮวยของเรานะคะ ไปใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เราก็จะตักนะคะ ใส่พิมพ์ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็ตักตัวเต้าฮวยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีฟองอากาศเล็กๆนะคะ อยู่ตามขอบนะคะของตัวเต้าฮวยของเรานะคะ เดี๋ยวก็จะ ทำนะคะให้ฟองอากาศของเรานะคะหมดไปก่อนนะ เราก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ เล็กๆมาจิ้มนะคะ ให้ฟองมันแตก แต่จริงๆแบบการที่มีฟองอากาศจริงมันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ไม่ใช่ว่าแบบมันจะทำให้ขนมของเราไม่อร่อยหรืออะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของหน้าตา ถ้าสมมุติว่าเต้าฮวยของเรามันมีฟองอากาศเนี่ย มันจะทำให้หน้าตาขนมของเรานะคะ ดูไม่ค่อยน่ารับประทานสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็จิ้มฟองอากาศจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ที่ช่องธรรมดานะคะ จะแช่ไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าจะเซ็ตตัวค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเต้าฮวยมะม่วงของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แถมหน้าตายังออกมาน่ารับประทานอีกด้วยค่ะ ยิ่งแช่เย็นๆนะคะ เอาออกมาทานเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ